ครับ สวัสดีครับจากเพจร้านเตาเคฟ Byboy มาตาเลิศการช่างนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวพาพี่มาดูเตาสเต็กไฟฟ้าครับ จะเป็นชุดนี้เลย ชุดนี้เตาสเต็กไฟฟ้าขนาด สิบเจ็ดคูณสามสิบ นิ้วครับ ตัวเตาเป็นสแตนเลสทั้งตัว แล้วก็ตัวกระทะด้านบนที่เราเห็นจะเป็นตัวเหล็กหนาแปดมิลเชื่อมติดกับตัว body ตัวเตาสแตนเลสครับ ส่วนภายใน ไฟเตาก็จะเป็นประมาณนี้ ด้านล่างเตาก็จะเป็นตัวสแตนเลสครอบกับตัวแผ่นกันความร้อนไว้ให้ครับ แล้วก็ระบบไฟก็จะเป็นคล้ายๆกับเตาขนมเบื้องโตเกียวไฟฟ้าเลย แบบเดียวกันจะต่างกันแค่ตัวนี้จะมีฐานรองน้ำมันก็คือช่องรองน้ำมันตรงนี้ เวลาเราใช้งานเสร็จน้ำมันเขาจะลงรางน้ำมันแล้วก็จะเข้าตรงของน้ำมันตรงนี้ เราสามารถถอดเก็บออกได้เลย ถอดทิ้งก็ได้ก็ประมาณนี้ แล้วก็ตัวสเต็กไฟฟ้าเขาจะมีขอบสูงขึ้นมาครับ จะไม่เหมือนเตาขนมเบื้องโตเกียวที่เป็นแผ่นเรียบ ก็โดยรวมประมาณนี้ระบบไฟเหมือนกันเลย มีเบรกเกอร์มีตัวตั้งอุณหภูมิมีตัวสถานะไฟบอกเหมือนกันเลย ก็จะประมาณนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเตาสเต็กไฟฟ้าก็สามารถสอบถามได้ที่เพจ Facebook เตาเคฟ Byboy แปดตาเรื่องการช่างครับ สวัสดีครับ